คมชัดลึกเราเองเราก็ดูแต่ฝั่งตะวันออกนะคะเพราะตอนแรกข่าวเนี่ยกะว่ามารังสิตเต็มๆแน่ๆไปไปมาๆอ้าวฝั่งธนโดนก่อนโดนหนักด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวค่อยมาอาจารย์อภิชาตินิดเดียวนะคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่อาจารย์กัมปนาท
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ว่าเริ่มต้นจากจุดที่ก็คือเป็นจุดเหมือนกับ เริ่มต้นเกมเลยนะคะก็คือ
ปากคลอง
ใช่ค่ะแล้วอาจารย์เห็นอะไรบ้างอาจารย์ล่องมาจนเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นผู้สื่อข่าวเต็มเลยครับ <laughs> หลายช่องแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์อยู่3ลำบินวนเวียนอยู่ คือ
แหมมันช่างน่าตื่นเต้นเหลือเกินใช่ไหมคะ
insight ในเรื่องนี้เนี่ยเขาก็คุยกันนะครับเขาก็บอกว่าเอ๊ะ
ค่ะค่ะ
จริงๆเราเปิดประตูระบายปิดประตูระบายน้ำเนี่ยมากันนานแสนนานแล้วสำหรับกรมชลประทานนายช่างชลประทานทั้งหลายแหละไม่เคยมีใครมาทำข่าวอย่างนี้วันนี้ถ้าเป็นวันที่ดีของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีคนมาทำข่าว
ค่ะ
<laughs> ซึ่งเป็นเรื่องค่อนข้างจะปกติมากแต่อย่างไรก็ตามผมก็เห็นด้วยนะครับก็สนับสนุนว่าเขาเคยมีการซ้อมแล้วก็มี
ค่ะ
limit ในการซ้อมนะครับแต่ว่าการซักซ้อมเนี่ยจะได้ผลอย่างไรแค่ไหนนั้นก็เรียนให้ทราบว่าเนื่องจากปากคลองทวีวัฒนาเนี่ยนะครับที่ประตูระบายปากคลองเนี่ยขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าปตร
อืม ได้ค่ะปตรประตูระบายน้ำค่ะ
นะครับ ประตูระบายน้ำนะครับตรงนั้นมีความจุ30ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
นะครับแต่น้ำที่ยกบานจริงๆบ่อยวันนี้เนี่ยมี ปริมาตรน้ำที่ไหลผ่านนะปริมาณไหลผ่าน 17.79 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้น
ค่ะ
นะครับที่ผ่านลงไปนั้นเมื่อยกบานสูงสุดแล้วนะครับขณะนั้นก็เวลาประมาณสัก16 นาฬิกาได้นะครับ
ค่ะเอ๊ะอาจารย์17กว่านี่คือยกบานของประตูระบายน้ำสูงสุด
ทีนี้ ยกบานหมดแล้ว
ค่ะ
ยกบานลอยขึ้นเลยนะครับก็คือปล่อย
คือประตูระบายน้ำไม่ได้ช่วยอะไร เลยว่างั้นเถอะใช่ไหมคะคือเต็มที่เลยเข้ามาเต็มที่
free flow เลย ก็คือปล่อยเต็มที่เลยลองปล่อยเต็มที่เลย
ก็แค่ 17ไม่ถึง18ไม่ถึง 18
ครับแต่ว่าค่อยๆยกขึ้นมานะครับตอนแรกเนี่ยเขาปล่อยเดิมเนี่ยตอนเริ่มต้นประมาณบ่าย
ค่ะ
2 โมงกว่าๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ ปล่อยที่7ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนื่องจากกทมนะครับก็ประสานกบอ
ค่ะ
ครับแล้วก็ กรมชลประทาน
ค่ะ
นะครับก็ประสานกันว่าลองเปิด7ก่อนสิ
อืม
7ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อผ่านคลองทวีวัฒนาเข้าไปเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นแล้วประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ปรับยกบานขึ้นเม็ดหนึ่งสิ
ค่ะ
ยกบานเม็ดหนึ่งก็ปล่อยเข้าไปอีก
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากทางกรมชลประทานนะครับที่ให้ข้อมูลมาก็เปิดมายกบาน1เม็ดนะครับปล่อยไป
ค่ะ
11.67 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วล่าสุดคือสุดท้ายคือยกบานพ้นน้ำทั้งหมดเลย
ค่ะ อืม
ก็คงจะดูว่าซีรีส์ของการยกบานเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าในระหว่างนี้นะครับมันจะต้องน้ำหรือมวลน้ำแรกเนี่ยต้องไปผ่านตั้งแต่
ค่ะ
บริเวณที่เป็นวังทวีวัฒนานะครับไปถึง
ค่ะ
ใต้ถนนอักษะ
อืม
นะครับทวีวัฒนาตัดถนนอักษะ
ค่ะ
ทวีวัฒนาที่วัดศาลาแดง
ค่ะ
ทวีวัฒนาที่สาย3ตัดกับคลองทวีตรงนั้น
ค่ะ
นะครับพุทธมณฑลสาย3คลองทวีวัฒนาที่ตัดกับเพชรเกษม
ค่ะ
นะครับคลองทวีวัฒนาที่ไปต่อเชื่อมกับคลองภาษีเจริญ
ค่ะ
นะครับแล้วจากภาษีเจริญ ก็ไหลลงทะเล
อืม
ไปทีนี้ปรากฏว่า น้ำเนี่ยมันไปไม่ถึงปลายคลองหรอกครับ นะครับเพราะว่ามันน้อย เดี๋ยวต้องเรียนทราบก่อน
ค่ะค่ะ
น้ำจากปากคลองเนี่ย30 คิวเซก
ค่ะ
30 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับพอไปถึงที่ตัดกับถนนเพชรเกษมเนี่ยมันจะมีความจุตรงนั้นเนี่ยแค่20
ค่ะ อืม
ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเอง
อืม
แล้วยิ่งไปถึงปลายคลองเนี่ยนะปลายคลองทวีเนี่ย มีความจุแค่10 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแสดงว่ามันลดลงนะครับซึ่งเป็นอันตรายเหมือนกันถ้าเผื่อเราไม่
อืม ค่ะ เหมือนมันเป็นคอขวดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
โดยกายภาพเป็นคอขวด
อันนี้คือ ใช่แต่ว่า
คือถ้าน้ำมามากจริงเนี่ยยังไงก็สะดุดตรงนั้นแน่ๆใช่ไหมคะ
ตรงนี้ คือสิ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะนี่พูดถึงนักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเขาก็มองตรงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ในแต่ละจุดเนี่ยที่เพชรเผอิญที่เพชรเกษมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่ตัดกับเพชรเกษมเนี่ยมันจะมีคลองบางไผ่
อืม
คลองบางแวกนะครับซึ่งไปเชื่อมต่อกับคลอง พญาราชมนตรีคลองสนามชัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงนี้นี่เองเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วในระหว่างเส้นทางที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ยนะครับก็จะมี เรือดันน้ำเคยได้ยินไหมครับ
ค่ะ
มาอีกแล้วนะครับเรือดันน้ำเขาก็ไป
ไม่ใช่เรือดำน้ำนะอาจารย์อันนั้นก็มีประเด็นนะ
ไม่ใช่ดันครับ เราผ่านประเด็นนั้นไปนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะเอาแค่นี้ก่อนค่ะค่ะ
ตอนนี้ เรามีที่วังทวีวัฒนาเนี่ยมี2เรือดำน้ำเรือดันน้ำเนี่ยนะครับ 2เรือดำน้ำที่ใต้ถนนรักษามีอีก2 นะครับ2ลำศาลาแดงอีก2ลำนะครับที่ตัดกับคลองทวีมีอีก2ลำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่คลองทวีตัดกับถนนเพชรเกษมมี6ลำ เป็นทหารเรือ4ของกทมอีก2นะครับ ที่คลองภาษีเจริญที่เชื่อมกับคลองทวีก็มีอีก2ลำแล้วก็ที่คลองภาษีเจริญในคลองเองมีอีก2ลำการที่มีเรือดันน้ำนี่เขาต้องการพิสูจน์ทราบนะครับว่าปริมาตรน้ำที่เปลี่ยนไปในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบนะครับก็คือไปตั้งแต่7ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไปถึง11ไปถึง17เนี่ยมันจะมีผลอย่างไรบ้างนะครับว่ามีเรือดำน้ำแล้วมีผลอย่างไร
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ ในการทำ simulation เนี่ยคือปกติแล้วเนี่ย ในกระบวนการการทำโมเดลทางความคิดเนี่ยแล้วก็หรือการคำนวณเนี่ยทางคณิตศาสตร์เนี่ยโมเดลทางคณิตศาสตร์เนี่ย มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าในการที่เอามาทำงานจริงๆเนี่ยก็เพื่อเป็นการทดสอบว่าจะใช้ได้หรือไม่
อืมค่ะ
อย่างไรมากน้อยแค่ไหนแต่เนี่ยแน่นอนครับเราต้องเสียค่า น้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ ค่ะ
ของเรือ
ค่ะ
ของน้ำปริมาตรน้ำที่ต้องเสียไปบ้างก็ต้องยอม
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่ผมเห็นก็คือว่าผู้คนให้ความสนใจอย่างมากนะครับแล้ว
ตลอดเส้นทางเลยเหรอคะอาจารย์
เฉพาะจุดที่เราไปอยู่ในจุดต่างๆมีจุดที่เป็นปากคลองทวีวัฒนาวันนี้มีทั้งเรื่องของการวัดปริมาณ การไหลของน้ำปริมาตรน้ำต่อ พื้นที่หน้าตัดของคลองทวีณจุดนั้น
ค่ะ
มีเครื่องมือนะซึ่งเครื่องมือนี้ก็
อืม
เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมากนะครับคือวิ่งไปแล้วก็กลับมาแล้วก็สามารถที่จะวัดได้โดย Echo Sounder คือวัดความลึกแล้วก็วัด cross section คือพื้นที่หน้าตัดรวมถึงการไหลของน้ำเนี่ยได้ในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีการเชื่อมโยงเข้ามาระบบ คอมพิวเตอร์
ค่ะ
พลอตเป็นกราฟออกมาเลยนะครับว่าตรงนี้จริงๆแล้วได้กี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งพวกนี้สำคัญ
อืม อืม ค่ะ
เป็นการทดสอบเครื่องมือด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งเท่าที่อาจารย์กัมปนาทเล่าให้ฟังนะคะต้องกลับมาที่อาจารย์อภิชาติว่าอาจารย์ดูแล้วก็คือก็ไม่ขี้เหร่เกินไปป่ะคะคือยังไงก็ยังได้ประโยชน์จากการทดสอบล่ะถึงแม้ว่า
ได้ประโยชน์ได้แน่
อาจารย์ก็จะค้านใช่ไหม
ก็คือนักการเมืองเขาอยากจะทดลองแล้วก็ได้ทดลองก็ได้ประโยชน์อยู่แล้ว
แหม
นั่นแต่ในเชิงวิชาการนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้เก่งอะไรมากแต่ผมเก่งฟิสิกส์
ค่ะอาจารย์
ผมเชื่อว่า ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
เพราะอะไรคะ
ผมอย่างที่อาจารย์พูดนะอาจารย์รู้อยู่แล้ว ว่าอะไรเนี่ยมันจะเท่าไหร่เนี่ย simulation เนี่ย นะน้ำจะไหลเนี่ยนะหนึ่งพื้นที่หน้าตัก
อืม
สองต้นทางปลายทางสูงต่ำกว่ากันเท่าไหร่
ค่ะ
อย่างเอาเรือไปดันน้ำเนี่ย ไร้สาระสุดๆในกรณีนี้นะในกรณีที่คุณจะเอาน้ำนะเพราะว่ามันมาจากทฤษฎีของชาวบ้าน ที่เอาเรือดันน้ำแล้วลูกมะพร้าวไปลอย เขาบอกมันลอยเร็วขึ้นอีกเท่าตัวแสดงว่าน้ำไหลไปเท่าตัวจริงครับเฉพาะที่ผิว
อืม
แต่ลึกลงไปนะที่ความลึกมันถือว่าคุณดันที่ประมาณ2 เมตรใบพัดเรือ2 เมตรนะครับ มันก็ได้แค่ตรงนั้นแหละ
อืม
ลึกลงไป10 เมตรเนี่ย ไม่มีผลครับในเรื่องการโฟลว์เนี่ยผมเรียนมาทางนี้โดยเฉพาะเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ได้อะไรและซ้ำร้ายนะครับ ทฤษฎีการดันน้ำเนี่ยผมบอกว่าไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้ผลเลยนะ ถ้าคุณทำเป็นสะพานนะแล้วคุณหย่อนเครื่องดันน้ำลงไปนะได้ผล แต่เนี่ยคุณเอาเรือไปบล็อกทางไหลของน้ำไปแล้ว
อืม
ผลของการบล็อกเนี่ยอาจจะมากกว่าที่คุณเอาใบพัดเรือไปดันด้วยซ้ำแล้วคุณดันได้เฉพาะผิวๆ
อืม ค่ะ
ไปชาวบ้านบอกโอ้ยได้ผลใช่ถ้าคลองนั้นลึกประมาณ1.50 เมตรนะ ได้ผลแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเอาไปเอาอุปกรณ์การดันเอาใบพัดเรือเอาเครื่องเนี่ยเป็นสะพานแล้วลอยอยู่ แล้วเอาใบพัดไปข้างใต้อย่างนี้ได้ผลแน่เพราะว่าตัวเรือเนี่ยมันไปขวางทางน้ำบล็อกไปเท่าไหร่แล้ว
อืมอืมค่ะอาจารย์
โดยเฉพาะขวางที่ผิว
ค่ะ
นี่หมายว่าเม็ดบนเนี่ยอัตราการไหลดีที่สุดตามหลักการไหลก็คือว่าที่อยู่ข้างล่างข้างๆกับพื้นล่างเนี่ยตามหลักการไหลของ turbulent flow กับ laminar flow ก็คือว่า ไอ้ที่ติดกับผิวเนี่ย
อืม
มันไปช้าๆไอ้ที่ห่างผิวที่สุดมันก็ไปเร็วที่สุด
อืม
มันง่ายๆอ่ะ
อืม
ไม่ต้องลึกซึ้งอะไรเพราะฉะนั้นผมไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เลยแต่ว่าไม่ได้หมายว่าผมไปขัดกับอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อาจารย์ก็อาจจะพูดคอมโพมไมซ์หน่อยอะไรนะผมไม่มีผมเหมือนว่า อาจารย์กับผมต่างกันผมอิสระ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ต้องเข้าใจกันด้วยว่าเฮ้ยต่างคนต่างที่ต้องมีความคิดของตัวเองแต่ผมเห็นเนี่ยวิธีคิดที่คิดมาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ไม่เกิดประโยชน์อะไรมีแต่ค่าใช้จ่ายเสียน้ำอีก
อืมอืมค่ะ อาจารย์ที่อาจารย์อธิบายมาส่วนใหญ่อาจารย์เน้นเรื่องของเรือผลักดันน้ำไหมคะ
ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ทำเนี่ย
คือหมายถึงว่าอาจารย์ไม่เห็นประโยชน์ของการทดสอบเลยเหรอะคะ
เรือนี่ไม่มีประโยชน์เลยเพราะว่าเวลาเกิดสถานการณ์จริงเนี่ยเรือช่วยอะไรไม่ได้แล้วระดับน้ำสูงๆเนี่ยเรือแทบไม่มีความหมายแล้วคุณไปบล็อกทางไหลของน้ำ
เรื่องเรือผลักดันน้ำเข้าใจนะคะแต่ว่าอื่นๆในมุมอื่นของการทดสอบล่ะคะอาจารย์
ผมบอกให้อย่างอาจารย์พูดนะ เวลาอาจารย์รู้พื้นที่หน้าตัด bottleneck อยู่ตรงไหนคอคอดอยู่ตรงไหนพื้นที่หน้าตัดแค่นี้ระดับต้นทางปลายทางต่างกันเท่าไหร่
ค่ะ
นะ
แล้วก็ความชัน
มันตอบเลยว่ามันจะไหลเท่าไหร่ไม่ต้องไปลองหรอก
จากหัวถึงท้าย อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นแล้วผมเชื่อว่าวิศวกรทุกคนเชื่ออย่างนั้น แล้วผมคิดว่าเรื่องการทดสอบเนี่ยมีคนไปอ้างอิงว่าทดสอบไฟไหม้ยังทดสอบได้เลยทุกปี
อืม
มันคนละเรื่องกันนะทดสอบไฟไหม้เนี่ยทดสอบว่าจะหนีไฟอย่างไรไม่ได้ทดสอบว่าลองเผาตึกดูซิแล้วก็เอาดับเพลิงมาดับไม่ได้ทดสอบอย่างนั้น
ค่ะ
มันคนที่เปรียบเทียบเนี่ยนะหมายบังเกินจบจากสถาบันเดียวกันกับผมด้วยนะ
ค่ะค่ะ
แล้วคือจะมีอะไรที่ว่ามีใจกับรัฐบาลหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่ามันน่าขำอะ
ค่ะค่ะค่ะ แหมพูดขนาดนี้เอ่ยชื่อไปเลยดีไหมคะ
ผมไม่รู้ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อ
<laughs> แหมพูดซะขนาดนี้ก็คืออาจารย์ไม่ได้เห็นด้วยเลยกับวิธีการทดสอบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เห็นด้วยกับการทดสอบทั้งหมดเห็นด้วยว่าคุณควรจะทำอะไรมากกว่านี้เพื่อป้องกันน้ำท่วมแล้วคุณไม่ทำอีกเยอะแยะ
อาจารย์ อืมอืม
ต่างหากยกตัวอย่างเช่น
ค่ะค่ะ
คุณบอกว่า คุณมีจุดเปราะบาง7จุดที่มันพังปีที่แล้ว
อืม
ความจริงไม่ใช่คุณมี 30-40 จุด
อืม
แต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยมันไม่พังเพราะว่าไอ้7จุดนี้มันพังไปแล้วไงที่เหลือเลยไม่รู้ว่า ถ้าไอ้7จุดนี้คุณไปทำให้ดีแล้วไม่พังเนี่ย ไอ้ที่เหลืออีก30จุดมันจะพังหรือเปล่าเพราะคุณมันไม่เคยเจอไง
ค่ะ อืม
เวลาคุณพังไปแล้วเนี่ยระดับน้ำด้านหลังมันสูงแล้ว
อืม
มันไม่ต้องรับแรงดันแล้วมันก็เลยไม่พังเลย
อืม
ถามว่าประตูน้ำคลองพร้าวที่ปทุมธานีพังเนี่ย แปลว่าประตูน้ำคลองพร้าวมันอ่อนที่สุดถูกไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าประตูน้ำอื่นๆเนี่ย หลังจากทำประตูน้ำคลองพร้าวดีแล้วเนี่ยประตูน้ำอื่นๆจะไม่พังนะครับ
คือเป็นตัวที่คลองพร้าวก่อนมันก็เลยลดแรงกดดันที่อื่นนะฮะ
แน่นอนมัน เข้าคลองพร้าวไปมันก็ตลบด้านหลังมา
อืมค่ะ
หมู่บ้านชวนชื่นพาร์คอเวนิว
อืม
คืนเดียว2 เมตร คุณจอดอยู่นะรถอยู่จอดบนริมถนนนะรุ่งเช้า
อืม
มิดหลังคา
อืมค่ะ
คืนเดียวนะ
ค่ะ
จากดึกไปถึงเช้านะเพราะว่าที่คลองพร้าวเนี่ยคุณแล้วผมพูดเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วว่า พังแล้วจะไปอุดเนี่ยลืมไปเลย
อืม
คุณไปทำตรงอื่นดีกว่าเอาแรงไปทำตรงอื่นดีกว่าพังแล้วอุดเนี่ยอัตราการไหลขณะที่มันพังเนี่ยมันสูงมากไม่มีทางแค่เม็ดเดียวเนี่ยคุณไม่มีปัญญาอุด
อืม จริงจริงจริงๆมันเป็นลักษณะของการเกิดเหมือนกันทุกจุดที่น้ำท่วมเมื่อปี54ใช่ไหมอาจารย์คือถ้ามันพังจุดหนึ่งแล้วเนี่ยที่อื่นเรายังไม่เห็นเลยว่ามันจะพังหรือเปล่าเพราะมันมีจุดหนึ่งที่
ใช่ ใช่ครับนี่ผมเอามาเตือนนี่ด้วยความหวังดีนะ
โดนกระแทกพัง แทนไปแล้วอืมค่ะ
เตือนด้วยความหวังดีนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าทั้งโครงการการทดสอบครั้งนี้อาจารย์เลยไม่เห็นด้วยเลยเพราะไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะ
คือเอาเงินเอาเวลาเอาทุกอย่างเนี่ยมาทำในจุดหลายอย่างที่ผมเคยคอมเมนต์ไว้แล้วไม่ได้ทำแต่เพียงเขาจะอ่านหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะผมไม่ใช่คนดัง
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้อาจารย์อ่านให้เราฟังอีกทีก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะคะนอกเหนือจากประเด็นที่เกิดขึ้นในวันนี้แล้วนะคะอ่ะมาปิดท้ายช่วงแรกค่ะอีกครั้งหนึ่งที่อาจารย์วรวิทย์ค่ะอาจารย์ถามในแง่ของนักวิชาการเหมือนกันอาจารย์คิดว่ามันมีประโยชน์ในมุมอื่นไหมคะหรือว่าอาจารย์ตั้งต้นคือ
อาจจะ
อาจจะประโยชน์น้อยไปสักหน่อยไหมคะ
ถ้าในความคิดของผมเองตามหลักการนะฮะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของจิตวิทยาส่วนหนึ่งว่าสมมติว่าคนเราเมื่อมันมีปัญหาแล้วคิดว่าปีนี้จะเกิด
อืม อืม
นะมันก็มีวิธีที่ว่าเราอาจจะมีการทดลองหรือว่ามีอะไรที่ให้รู้ว่าเรา
ค่ะ
ใส่ใจ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งแต่คราวนี้ผลของมันจริงๆกับเขาเรียกการป้อน อะไรนะการจำลองนะฮะ
ค่ะ
มันจะ simulate มันจะสมควรกันหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ทางว่า
จำลองสถานการณ์ใช่ไหมค่ะ
หนึ่งมันมีเรื่องของทุนด้วยทุนทรัพย์ที่จะต้องลงใช่ไหมฮะเรื่องของการลงทุนเรื่องของอะไรต่างๆหลายอย่างผมว่า
อืม ค่ะ
factor ตัวนี้ปัจจัยตัวนี้มันเยอะ
อืม
นะครับ
มันเป็นจิตวิทยาการเมืองป่ะอาจารย์
อันนี้ผมไม่พูดถึงหลักเมืองแต่ว่าความรู้สึกคนว่าบ้านเราตอนเนี้ยหมายถึงช่วงเนี้ยเราเอ๊ะเดือนนี้จะโดนไม่โดนแต่ถ้ามีก็
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ให้เห็นนิดนึงว่าเราก็มีการเขาเรียกว่า take care ผมก็
สร้างความมั่นใจ
สร้างความมั่นใจส่วน
แล้ว
คือไม่ใช่ปล่อยปละ
หนึ่งส่วน
ถ้าเกิดสร้าง
ละเลย
หนึ่ง
ความมั่นใจแล้วเกิดมันผลมันตรงข้ามทำไง
อัน
ค่ะ
นี้ผมก็อันนี้ผมแค่คิดว่าในเรื่อง
เรื่องใหญ่นะครับ คื
แหม
หนึ่งเท่านั้นเองใช่
อทำให้เขาประมาทใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวสิอาจารย์เอาไว้ถามท่านอื่นอาจารย์ไม่เกี่ยว
ใช่ ครับ
ค่ะแล้วไงต่อคะอาจารย์
ผมพยายามพูดในแง่อันนี้ความของผมนะไม่ได้ตอบในแนว
ค่ะ ค่ะค่ะ
คณะนะหรือนามมหาวิทยาลัยแต่ว่าความรู้สึกว่ามันก็รู้สึกว่ามีการ
ค่ะ
ดู
อาจารย์ในมุมมองของวิศวกรเหมือนกันอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยเนี่ยนะคะคือจริงๆอย่างที่อาจารย์กัมปนาทอธิบายไปที่อาจารย์อภิชาติอธิบายไป
ครับ
ในแง่ของวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยคือมันก็คำนวณได้อยู่แล้วโดยอาจจะไม่จำเป็นต้องปล่อยน้ำจริงหรือเปล่าคะ
คือมันอย่างนี้ฮะส่วนหนึ่งเนี่ย ทางวิศวะเองเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
apply science หมายถึงการประยุกต์
อืม
ศาสตร์ที่มีหรือเขาเรียกว่า ทฤษฎีที่มีเพื่อจะทำจริง
ค่ะ
การทดลองก็เป็นการหนึ่งที่เราจะต้องเอามาทดลองก็เป็นส่วนที่จะต้องทำให้ว่าเมื่อทดลองแล้ว มีข้อผิดพลาดมีข้อสังเกตมีข้ออะไรก็จำเป็นนะฮะผมหมายถึงครึ่งๆเลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่า simulation จะตอบคำถามได้ทั้งร้อย
อืม
และก็ไม่ใช่การทดลองจะตอบคำถามได้ทั้งร้อยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ที่ว่าการทดลองนั้นมันเหมาะสมในโมเดลอะไรบ้างอันนี้คือแล้วแต่ที่ว่า
ค่ะ อืม
ทางโครงการก็จะทำขึ้นมานะครับแต่อย่างน้อยทางวิศวกรเองก็ต้องมีการ
ค่ะ